พลิกโฉมการช้อปปิ้งของคุณ Apple ปล่อยโปรโมชั่น Black Friday Cyber Monday ปี สองพันยี่สิบห้า ที่คุณไม่อาจพลาด เตรียมพบกับโอกาสทองในการรับบัตรของขวัญ Apple Store มูลค่าสูงสุด แปดพันห้าร้อย บาท เมื่อคุณซื้อสินค้า Apple รุ่นใหม่ล่าสุด ในงาน Black Friday Cyber Monday ปี สองพันยี่สิบห้า นี้แต่คุณรู้ไหมว่าโปรโมชั่นนี้อาจทำให้คุณตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น แต่ก็อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการหาสินค้าราคาถูกจากแบรนด์อื่น แล้วทำไม Apple ถึงเลือกให้บัตรของขวัญแทนลดราคาตรงๆ อาจเป็นเพราะพวกเขาต้องการให้คุณใช้เงินเพิ่มเติม ในระบบนิเวศของพวกเขาแต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณที่ต้องการซื้ออุปกรณ์เสริมหรือสินค้าอื่นๆ จาก Apple รายละเอียดโปรโมชั่น iPhone ซื้อ iPhone สิบหก หรือ iPhone สิบหก อี รับบัตรของขวัญสูงสุด สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท iPad ซื้อ iPad Air iPad ชิป เอ สิบหก หรือ iPad mini รับบัตรของขวัญสูงสุด สามพันสี่ร้อย บาท Mac ซื้อ MacBook Pro ชิป เอ็ม สี่ Pro หรือ เอ็ม สี่ Max MacBook Air iMac หรือ Mac mini รับบัตรของขวัญสูงสุด แปดพันห้าร้อย บาท Apple Watch ซื้อ Apple Watch Series สิบเอ็ด หรือ Apple Watch เอส อี สาม รับบัตรของขวัญสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท AirPods ซื้อ AirPods Max AirPods Pro สาม หรือ AirPods สี่ รับบัตรของขวัญสูงสุด สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท HomePod และ Apple TV ซื้อ HomePod หรือ Apple TV สี่ เค รับบัตรของขวัญสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท Beats ซื้อ Beats Studio Pro Powerbeats Pro สอง Beats Solo สี่ Beats Studio Buds หรือ Beats P รับบัตรของขวัญสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท อุปกรณ์เสริม ซื้อ Magic Keyboard สำหรับ iPad Air Magic Keyboard Folio สำหรับ iPad ชิป เอ สิบหก หรือ Apple Pencil Pro รับบัตรของขวัญสูงสุด แปดร้อยห้าสิบ บาท คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มค่ากับการรอซื้อสินค้าในงาน Black Friday Cyber Monday หรือไม่ หรือคุณควรหาสินค้าราคาถูกจากแบรนด์อื่นแทน อย่าพลาด กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพียงครั้งเดียวในปี สองสิบแปด พฤศจิกายน หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่หน้าร้าน Apple เว็บไซต์ Apple และแอป Apple Store เตรียมตัวไว้เลย